สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ครูเก๋ก็มีกิจกรรมการเรียนรู้มาฝากเด็กๆกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมกันหรือว่าไปเรียนรู้ ครูเก๋มีกิจกรรมบริหารสมองมาฝากเด็กๆ เด็กๆอยากทำหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนำมือขวาขึ้นมาจีบ L อ่าเห็นไหมเอ่ยจีบ L แบบของครูเก๋นะเสร็จแล้วมือซ้ายเป็นขนมจีบแบบนี้ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนับ เวลาเด็กๆนับหนึ่งให้สลับนิ้วด้วยนะ ให้สลับด้านนะคะอ่ะพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่า เด็กๆเก่งมากเลยค่ะอ่ะต่อไปนะคะครูเก๋นะคะจะพาเด็กๆร้องเพลงพร้อมกับ พร้อมกับใส่นะคะท่าประกอบด้วยนะคะพร้อมหรือยังคะอ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมกันเลยเพลงนี้ชื่อว่าเพลงแมงมุมเด็กๆคนไหนร้องได้ช่วยครูเก๋ร้องด้วยนะคะอ่ะสามสี่แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝน ไหล ลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาวอ่า เก่งมากเลยเด็กๆทำได้ไหมคะอ่าเยี่ยมมากเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะคะอ่ะวันนี้นะคะครูเก๋จะพาเด็กๆเรียนเรื่องในหน่วยที่สามอารมณ์ของฉันอ่าเด็กๆอาจจะเรียนมาแล้วหลายวันแล้วว่าวันจันทร์และวันอังคารเด็กๆเรียนรู้เรื่องอารมณ์อะไรไปบ้างอ่ะวันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องเมื่อฉันเศร้าอ่าเป็นยังไงนะทำไมทำไมฉันถึงเศร้ามีอะไรมากระตุ้นให้ฉันเศร้านะอ่ะไปดูกันเลยเห็นน้องคนนี้ไหมคะ อ่าน้องผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรเอ่ยทำไมน้องคนนี้ถึงเศร้าถึงยืนร้องไห้เอ่ยเด็กๆรู้ไหมนะ อ่าเราไปดูกันเลย น้องคนนี้โอ้โห รู้แล้วทำไมน้องคนนี้ถึงเศร้าน้องคนนี้โดนเพื่อนแกล้ง ว้า เพื่อนแกล้งน้องจึงรู้สึกเป็นยังไงเอ่ยเศร้าอ่าไปดูอีกโอ้ น้องคนนี้โดนเพื่อนแย่งของเล่นอ๋อเพื่อนเพื่อนน่ารักไหมคะแย่งของเล่นกันอ๋อไม่น่ารักเลยน้องจึงรู้สึกเป็นยังไงเอ่ยเศร้าใช่ไหมคะอ้าวเมื่ออยู่ที่บ้านโอ้น้องคนนี้อยากได้ของเล่นแต่คุณแม่ไม่ซื้อให้เกเรร้องไห้เศร้าเป็นยังไงเอ่ยน่ารักไหมคะไม่น่ารักเลยใช่ไหมอ่ะสุดท้ายโอ้ หกล้มใช่ไหมคะเกิดอุบัติเหตุจึงทำให้น้องรู้สึกเศร้าอ่ะเมื่อน้องรู้สึกเศร้าแล้วเอ๊ะแล้วน้องคนนี้เราจะทำอย่างไรนะให้น้องคนนี้รู้สึกอารมณ์ดีบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมครูเก๋เลยค่ะอ่าไปดูพร้อมกันเลยนะคะ อ่ะออกกำลังกายอ๋อเราไปออกกำลังกายกันทำให้เราหยุดเศร้าใช่ไหมคะอ่ะต่อไป อ๋อคุณแม่พาไปที่สวนสนุกไปเล่นม้าหมุนอ่ารู้สึกเป็นยังไงเอ่ยสนุกใช่ไหมคะหายเศร้าอ่าต่อไป เคลื่อนไหวเข้าจังหวะกับคุณครูอ๋อ เด็กๆหายเศร้าไหมคะอ่าเราไปดูซิอันสุดท้ายคุณครูหรือคุณแม่ให้ของเล่นใช่ไหมคะอ่าเก่งมากเลยต่อไป เป็นการนับเลขหรือว่าเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะนับจำนวนสิ่งของต่างๆที่นำมาเขียนประจำหลักสิบหลักหน่วยนะคะให้ ในเลขไทยในช่องสี่เหลี่ยม เขียนคำตอบให้ถูกต้องอ่ะเด็กๆดูนะในใบงานนี้นะคะจะอยู่ในบันทึกร่องรอยของเด็กๆนะคะเด็กๆเปิดไปนะคะในบันทึกร่องรอยครูเก๋ขออนุญาตยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่างให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะเด็กๆดูนะน้องคนนี้อ่าหรือว่าตุ๊กตาตัวนี้อ๋อ ชำรุดเรามองแล้วรู้สึกเป็นยังไงคะรู้สึกเศร้าใช่ไหมเด็กๆลองนับสิในกรอบแรกนะมีตุ๊กตากี่ตัวนะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่าเก่งมากสามสิบอ่าหลักนี้ต้องเป็นหลักสิบสามสิบมีเลขอะไรกับเลขอะไรคะมีเลขสามกับเลขศูนย์ใช่ไหมคะอ่าเลขสามกับเลขศูนย์เลขสามกับเลขศูนย์เนี่ยเลขศูนย์อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมคะเลขสามอยู่ในหลักสิบเพราะฉะนั้นเรานำเลขอะไรมาเติมเอ่ยอ่าเด็กๆนำเลขอะไรมาเติมคะเลขสามเก่งมากเลยค่ะต่อไปช่องที่สองในกรอบที่สองมีตุ๊กตาอยู่กี่ตัวนะ อ่ามีหนึ่งตัวเก่งมากเลยหนึ่งตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ อ่าอยู่ในหลักหน่วยเพราะฉะนั้นหลักหน่วยที่มีลูกศรลงมาในช่องว่างเราเติมหมายเลขอะไรคะหมายเลขหนึ่งเยี่ยมมากเลยค่ะต่อไปเขาบอกว่าถ้าเลขสามกับเลขหนึ่งเนี่ยเราอ่านรวมกันว่าเท่าไหร่คะ อ๋อ เยี่ยมมากเลยสามสิบเอ็ดอ่าสามสิบเอ็ดต่อไปเรามาดูกรอบสีดำๆด้านบนเขาบอกว่าให้เขียนเลขไทยอ่ะเด็กๆลองแยกช่วยครูเก๋แยกหน่อยหลักหน่วยหลักหน่วยในตัวนี้หลักหน่วยของเลขเนี่ยสามสิบเอ็ดเนี่ยเลขอะไรคือหลักหน่วยคะ อ่าเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเติมเลขหนึ่งไทยเก่งมากเลยค่ะต่อไป หลักสิบหลักสิบเลขอะไรนะติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากเลยเลขสามเลขสามกับเลขหนึ่ง เราจะอ่านว่าอะไรคะ สามสิบเท่าไหร่เอ่ยสามสิบเอ็ดอ่า เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆอย่าลืมกลับไปทำต่อนะคะในหน้าในเล่มบันทึกร่องรอยนะคะอ่ะเราไปดูกันต่อว่าวันนี้ครูเก๋มีกิจกรรมอะไรมาฝากอีกอ่า เราไปดูกันเลยนะคะวันนี้นะคะครูเก๋ก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับสระนะคะมาฝากเด็กๆเดี๋ยวไปดูกันว่าสระอะไรพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
ดูสิ สระ นั้นมีเสียงสั่น วางไว้ ข้างบนตัวอักษรนะจ๊ะ ดูสิ ปิติ นิธิ มิสิ อีนั้นจำกัน ให้ดีนะเธอ ดูสิ สระอิ แม้มีตัวสะกด ไม่ลดคงลอยบนอักษรนะจ๊ะ ชิงช้า มาวิ่งโพพินบินว่อน แน่นอนคำอิมีเสียงสั้นจริงๆ
อ่าเมื่อสักครู่ เด็กๆไปฟังเพลงแล้วใช่ไหมคะเพลงเกี่ยวกับสระอะไรเอ่ยไหนใครตอบครูเก๋ได้บ้างอ่าเพลงนี้คือเพลงเกี่ยวกับสระอิสระอิมีเสียงเป็นอย่างไรนะในเพลงอ่าสระอิมีเสียงสั้นคงอยู่บนตัวอักษรใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้ครูเก๋เนี่ยมีคำสระอิคำใดมาฝากอ่าเราไปดูกันเลยค่ะอ๋อ เด็กคนนี้นั่งทำอะไรนะ อ๋อ ก็ อ่าเด็กๆดูนะคำว่ากินกินสระอิเนี่ยสะกดอย่างไรเอ่ยอ่ะสะกดตามครูเก๋นะคะกอ อินอกินอ่าอีกหนึ่งรอบกอ อินอกินอ่าอีกหนึ่งรอบนะคะกอ อินอกินเก่งมากเลยค่ะ อ่ะไปดูตัวต่อไปนะคะรูปอะไรเอ่ยน้องลิงอ่าน้องลิงสะกดยังไงนะ อ่ะสะกดตามครูเก๋นะคะลออิงอลิงลออิงอลิงลออิงอลิงฟังทันไหมคะอีกหนึ่งรอบนะคะลออิงอลิงอ่าเก่งมากค่ะคำต่อไป ว้าวรูปอะไรนะ อ่ะไปดูกันเลยชอ อิ งอชิงชิงไม่เอกชิงอีกหนึ่งครั้งนะคะชอ อิงอชิงชิงไม่เอกชิงฟังทันไหมคะอีกหนึ่งรอบชอ อิงอชิงชิงไม่เอกชิงเก่งมากค่ะเดี๋ยวไปดูคำต่อไปนะภาพอะไรนะ อ่าไปดูกันเลยหออินอหิน หอ อินอหิน หออินอหินฟังทันไหมคะอีกหนึ่งครั้งนะคะพูดตามครูเก๋นะคะหออินอหินเก่งมากเลยค่ะไปดูคำต่อไปโอ้ภาพนี้ภาพอะไรนะ ลูกศรชี้ไปตรงที่อะไรเอ่ย คิ้วใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันนะคออิวอคิวคิวไม้โท คิ้ว คออิวอคิวคิวไม้โท คิ้วฟังทันไหมคะอีกหนึ่งรอบนะคะคออิวอคิวคิวไม้โทคิ้วเก่งมากเลยค่ะ อ่าไหนเรามาลองทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง อ่ะคำแรกกออีนอกินคำที่สองรออีงอลิงคำที่สามชออีงอชิงชิงไม่เอกชิงเก่งมากค่ะคำต่อไป หออีนอหินคำต่อไปคำสุดท้ายคออีวอคิวคิวไม่โทคิวเยี่ยมมากเลยอ่ะวันนี้นะคะครูเก๋ก็ มีใบงานการบ้านของเด็กๆนะคะในเล่มเสริมทักษะนะคะในเล่มเสริมทักษะนะคะให้เด็กๆนะคะกลับไปทำการบ้านในหน้าสระอีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเก๋ก็ขอบคุณค่ะบ๊ายบายอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ